สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ภารกิจโครงการ โครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค หน้าที่และความรับผิดชอบ บริหารจัดการงบกองทุนประกันสุขภาพในความรับผิดชอบให้มีประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้ได้รับรางวัล คือ การนำเอาแนวคิดดิจิทัลมาใช้ในองค์กร ได้แก่ กระเป๋าตังสุขภาพ หรือ Health Wallet Smart Office Service กรมทางหลวงชนบท ยกระดับการให้บริการภาครัฐโดยนำเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ในการปฏิบัติงาน พัฒนาระบบดิจิทัล เพื่อรองรับในการให้บริการประชาชน อำนวยความสะดวกและเพิ่มความรวดเร็วและลดขั้นตอนในการยื่นใบขออนุญาต ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ระบบดิจิทัลในต่างประเทศ ประเทศนอร์เวย์ การปรึกษาหมอออนไลน์ โดยสามารถปรึกษาหมอออนไลน์ได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปรึกษาปัญหาสุขภาพผู้ชายและผู้หญิง ศูนย์ดูแลสุขภาพลำไส้ใหญ่และทวารหนัก บริการปัญหาเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินอาหารและริดสีดวง ปรึกษาหมอเด็กเฉพาะทาง ปัญหาสุขภาพการเจริญเติบโตและการพัฒนาของเด็ก นักจิตวิทยาเด็ก คลินิกพัฒนาการเด็กออนไลน์